อ่ะก็มีคนเคยฝันเกี่ยวหรือว่าหยังนี่แหละ บัดนี้เขาเจ้าก็เลยเอา เอานาคมาไว้นี่สององค์ เอานาคมาไว้นี่สององค์บัดที่นี่เพิ่นก็ เพิ่นก็ได้ไอ้เพิ่นก็เลยมาบวงสรวงมือบวงสรวงนั่นเลขสิบห้าแตก อยู่เทิงฟ้ามีเลขสิบห้าอยู่เทิงฟ้าว่าซั่นแต่ว่าเพิ่นว่าคันสิเป็นบุญเป็นงานยามใดนี่ เลขสิออกมองอันมองนี่ตลอด ยายโซ่เจ้าท่านได้ <coughs> ได้ได้ไป เลขสิออกอยู่นี่ ห้าสอง สามแปดนี่เลขสิออกอยู่นี่ตลอดว่าซั่นว่า เพิ่นก็ว่าให้โอ้ยคันนั่นเพิ่นก็สิซื้ออยู่นี่ งวดที่ผ่านมาเขาเจ้าได้อยู่อัน ได้อยู่อันนั้นเต็มอยู่ได้อันเลขอยู่ขันน้ำมนต์ของวัดกลางไหม วัดในบ้านไหม เอาอันงวดนั่นอันของอันอิหยังบักม่วง งวดนั่นอันอันที่ว่าพระอันที่เจ้าบอกนั่น หลุดแต้มเดียวหนึ่งดิ เอาห้าหกสองแหม
อืมก็บ่ได้นำ
มันก็ออกห้าหกสามแหม
อืมแต่ว่ามีผู้ใดนำเราอยู่เด้
เขาซื้อขึ้นซื้อลงหนนะแต่ว่างวดนี้เราท่านได้ให้ไป
อือแม่น มันมันบ่พอบ่ได้กดไปหาเรา
เราเราเราให้ห้าหกสอง
อืม
แม่นบ่ล่ะ
อืม
บัดนี้อันเลขมันออกห้าหกสามมันขึ้นขึ้นแต้มเดียว นั่นล่ะข่อยก็เลยว่าอั่นยายโซซื้อขึ้นซื้อลงบ่น้อถึงเนาะ
โอ้ยบ่ได้คิดพ้อเลยว่าสิเอาหกแปดนี่เด้
งวด ว่างวดนี้เป็นจั่งใดงวดนี้
<laughs> จากมันเงียบๆอยู่บ่ทันได้ว่า
บ่
อืม
บ่ทันได้ได้หั่นบ่
อืม
ก็ของก็ออกเนาะ
อืม
มาเอาวันไม้สวรรค์น้ำเพิ่น
เอาอย่าลืมขาตั้งเด้อเพิ่นสิลืมขาตั้งเด้อ
ใส่ล่ะ เอาลงไปเฮ็ดอีหยังโอ้เอาแล้วดิขาตั้งน้ำยายอี เออน้ำยายอี
สิออกไปหาไอ้แก้มก่อน
เออ ว่ามันขาตั้งกล้องเพิ่นเอาออกไป
บ่ขาตั้งอันต้นเงินนี่แหม
อืมเพิ่นเอาแล้ว เสียไผเสียเล่าเสียเจ้า
เสียเออเสียเยอะหวัง
เด้อพี่น้องเด้อ มาเอาไม้สวรรค์ แต่ว่าอั่น ไทบ้านเพิ่นประเพณีเพิ่นน่ะอยู่หน้าวัดหน้าพระใหญ่นี่คือพศของเพิ่น สองห้าสามแปดนี่ถ้าบะวัดสิเป็นงานยามใดเขาเจ้าวัดเป็นงานยามใดเขาเจ้าสิซื้อเลขตัวนี้ตลอดออกตลอดภายในสองห้าสามห้า สามแปด สองแปดอีหยังสิแหมโอ้ยเว้าเรียงสองแปดแล้วคือพ่อความฝันแล้วตอนละพี่น้อง ข่อยฝันว่าเลขสิออกสองแปด คือแปดสองนี่ล่ะ เอ้า เว้าแล้วก็ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเว้าหลายมันสิยายห่าง